วันนี้ก็จะมานำเสนอ 6 นายกที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 เป็นผู้บัญชาการทหารบกในเวลานั้น โดยวันที่ 22 พฤษภาคม พศ 2557 พลเอกประยุทธ์ก่อรัฐประหาร ต่อมาวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2557 สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเอกฉันท์เลือกเขาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งสมาชิกสภานั้นถูกคสช.เลือกมาทั้งหมด ในการเลือกตั้งพศ 2562 พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 ต่อมาวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2565 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 เสียงให้รับคำร้องที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสพรรคฝ่ายค้าน ยื่นขอให้พิจารณาเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ว่าครบ 8 ปีแล้วหรือไม่